อัตตา คือสาเหตุของความเจ็บปวด ถ้าไม่อยากเจ็บปวดก็ต้องไม่มีอัตตา เมื่อไร้ตัวตนแล้ว ความเจ็บปวดจะมีที่ยึดเกาะลงที่ใด เพราะมันไม่มีรูปไม่มีร่าง ไม่มีชื่อไม่มีนาม แต่หากเรามีชื่อใครมาด่าชื่อนี้เราก็เจ็บ ต้องเอาคืน ต้องล้างแค้นใครมาทำร้ายก็ต้องหาทางเอาคืน นั่นคือต้นเหตุความทุกข์ ส่วนวิญญาณ คือต้นเหตุของการเยียวยา เราจะทิ้งอัตตาก็ไม่ได้ มันเป็นความจริงที่เรามาอยู่ที่นี่เพื่อสวมใส่อัตตา ฝีมือเราคือทำอย่างไรให้วิญญาณมาสวมใส่แทนอัตตา และทำงานร่วมกับอัตตาได้ เมื่อวิญญาณมาทำงานร่วมกับอัตตา ความเจ็บปวดก็จะกลายเป็นการเยียวยา มันตื่นเต้นที่ได้พบตัวเอง ดื่มด่ำกับประสบการณ์ตัวเอง ตอนนี้เราปิดฉากการแสดงลงเวทีมายา ได้เวลาตื่นขึ้นลุกขึ้นเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เป็นตัวจริงที่ไม่ใช่ตัวแสดง เรากลายมาเป็นผู้ชม เราก็จะมีความสุขสนุกกับชีวิตของเรา เพราะเห็นแล้วว่าทั้งหมดเป็นมายาไม่ใช่ความจริง เราก็จะรักและไม่เอาความกับตัวร้ายตัวอิจฉาทั้งหลาย แต่จะขอบคุณถ้าไม่มีตัวอิจฉา ตัวเอกก็จะไม่โดดเด่น ก็จะไม่ได้แสดงศักยภาพ มันจะมีความสุข แล้วก็รักในบทบาทการแสดงของตนเอง และตัวประกอบทุกคน นี่คือภารกิจของแหล่งกำเนิดที่สะท้อนออกมาในรูปแบบตื่น อยู่แบบรู้ ดำเนินแบบเบิกบาน และโอบอุ้มทุกพลังงานของเรา